เขาจะมาปฏิวัติวงการหูฟังมอนิเตอร์ให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Hollyland Lark Max 2
Hollyland Lark Max 2 แตกต่างจากไมค์รุ่นอื่นยังไงคะท่าน
อ๋อ ไมค์เขาอ่ะเสียงดีอยู่แล้ว แถมมีชุด Ultimate Combo ด้วยที่หูฟังเขาอ่ะจะไร้สาย แล้วก็ดีไซน์แบบ OWS ด้วย คุณดูนี่สิ สบายหูไม่เจ็บเลย
แล้วมันไม่หลุดง่ายเหรอคะ
โอ้ยมันจะหลุดได้ไง คุณดูนี่สิ คุณดู คุณดู มันจะหลุดได้ยังไง ไม่หลุดเลย เนี่ย
แล้วถ้าเป็น wireless เสียงจะไม่ delay เหรอคะ
ไม่เลยประค่า delay เขา 0.25 วินาทีเอง แทบจะ real time
แล้วระยะทางได้ไกลแค่ไหนคะ
10 เมตรนะคุณ
โอ้
นอกจากนี้ผมยังเอามาเป็นมอนิเตอร์เสียงแล้วอ่ะ ผมยังสวิตช์โหมดบลูทูธแล้วมานั่งฟังเพลงแบบสบายใจ คุณดูนี่นะ
Yeah, I'm a heartbreaker. Do it for the fun of it. Yeah, I'm a heartbreaker. A cold-blooded killer. Do it for the
ท่านคะ
Wanna be a king slayer. Yeah, I'm a heartbreaker.
ท่าน ท่าน ท่าน
นอกจาก Hollyland Lark Max 2 ไมค์เขาจะดีแล้วนะ เขาจะมาปฏิวัติวงการหูฟังมอนิเตอร์ให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป <laughs>